ก็สาธุสาธุนะคะ ข้าพเจ้ามาปล่อยนกไถ่ชีวิตของนกนะคะหกตัวค่ะ ก็ขอให้สาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้ ข้าพเจ้าขอพรให้ชีวิตครอบครัวข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สาธุสาธุ ขอให้นกนี้เอาความโรคภัยไข้เจ็บออกจากตัวข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ ข้าพเจ้านางคำใส หาดดา ผัวข้าพเจ้าก็หมวดฟื้นเด้อ นายจิรศักดิ์ พิทักษ์ไซ สมเด็จสุจิรา หาดดา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปีใหม่แล้ว ลูกขอทำบุญไถ่นกหกตัวนี้ สาธุสาธุ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้นางคำใสมีแต่โชคแต่ลาภ เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้พ้นทุกข์พ้นยาก พ้นความลำบากตรากตรำนะคะ สาธุสาธุ ไปนะคะ ขอให้ไปดีมีสุขนะ คุณนกหกตัวนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปนะคะ สาธุสาธุ ก็ไปแล้วนะคะ นกทั้งหกตัว ก็ข้าพเจ้าก็จะกลับบ้าน ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ไถ่ชีวิตของนกหกตัวค่ะ ขอให้ครอบครัวข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดเสนียดจังไร โรคภัยไข้เจ็บก็ขอให้หายไปนะคะ ก็สาธุสาธุ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล อย่าได้ขัดได้ข้อง ทำมาค้าขายก็ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ สาธุสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาครอบครัวข้าพเจ้าด้วยเทอญ ก็ออกจากวัดแล้วนะคะ วัดนี้ไม่รู้ว่าวัดอะไร ก็ได้ทำบุญก็สบายใจนะคะ ไถ่ชีวิตหกชีวิตนะคะ ก็มาตลาดก็เห็นเขาเอานกมาขายเป็นๆ นะคะ ก็ป้าคำใสก็สงสารเขา กลับบ้านแล้ว วันนี้ก็จะโชคดีทั้งวันนะคะ ก็ไปนี้ก็จะไลฟ์สด ตอนเย็นจะไลฟ์สดเนาะ วันนี้ร้อน ทำท่าฝนจะตกนะคะ แต่ก็ฟ้าก็มัวๆ ก็ลมก็มาแล้วก็เหมือนจะไม่ตกนะคะ คิดว่าจะตกแต่ไม่ตก คนจะทำมาหากินเนาะ สาธุ สาธุ ขอให้บุญหนุนนำนะคะ มันร้อนเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะคะ ก็เลยให้พ่อฟื้นพามา มันร้อนจริงๆ วันนี้นะ ร้อนกว่าทุกวัน ร้อนจนปวดหัว ใครก็ไม่อยากออกบ้านเพราะว่ามันร้อนนะคะ ก็ถ้ามันเย็นๆหน่อยมันก็น่าจะออกมา คนก็หลบอยู่บ้านหมดมันร้อน ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้ป้าคำใสด้วย ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ